ลิปมันอยู่ลิปมันอยู่
เอาออกมาดีๆ
อืม
แต่แต่แต่บ้าน
บอกว่ามันมันเลย
พี่นุ๊กแต่บ้านพี่ก็ทากันเกินนะเขาแบบว่าเวลาทา
แบบเกาหลีไง
มัน เร็วว่าจะเกิน
ทาแบบเกินเกินเปิดแบบเบินเบินอ่ะบ้านพี่เขาจะทากันอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่อยู่เฉยๆมันจะเกินแน่นอนครับ
โอ้ท่ารีบหลายครับ
โอ้
ไม่เยอะ
อุ้ย
สวย
อย่าเพิ่งนี่
สวย ยังอันนี้เพิ่มความชุ่มชื้น
มา
โอ้แดงครับลิฟใครพี่ลิฟใครลิฟใคร
หันหน้ามา
โอ้ยมา
มาค่ะ
มาหันหน้ามาดีๆดิ
ไม่เทสลงบนเสื้อพี่ซายก่อนว่าเห็นไหม
มันไม่เห็นไม่เห็นไม่ใช่ไม่เห็น
ต้องสวยๆนะคะสวยๆเลย
อันนี้คือลุ้นว่าลุ้นว่าไม่ให้เกิน
อืมมาม
โอ้โห
โอ้ย
เข่าเขียวมันเข่าเขียว
เออ อ่ะโทษทีนะฮะโทษทีนะฮะคือเหล็กกินไปแล้วครึ่งหนึ่งฮะ
เอาระหว่าง
มา
อ้าว
เอา
มาติดแล้วมาติดแล้ว
ไม่ไม่ข้างบนข้างบนยังไม่ได้
ข้างบนยังไม่ยังไม่แน่นพอค่ะ
โอ้ยคือสกัด
ข้างบนยังไม่ได้
อย่าลืมนะคะระหว่างดูคุณดูคุณไปทาลิปด้วยกันนะคะ
นอป
นอ
เอ้ย
หนึ่งค่ะ
ปหนึ่งค่ะสามร้อยหกสิบสามบาทเท่านั้นนะคะ
ไป
เดี๋ยวผมผมใส่ตัวนี้เลยแล้วกัน
แล้วก็
อ่าเอาเลยค่ะ
ก่อนที่จะใส่ของพี่
เอาเอาเอาเสื้อของมาได้นะเออเอาเอาตัวนี้ก่อน
เอาเลยค่ะ
ตรงนี้ก่อน
สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะอันนี้คือรางวัลชิ้นพิเศษ
เอาเตรียมน้ำไม่ได้พี่เตรียมน้ำไม่ได้
กำลังกำลังกำลังปิดหนังด้วย
สุดเลยนะคะ
อ่า
อ่าติดไหมติดไหม
นี่คือรอยปากของปายปายโอริโอนะครับใครอยากได้นะครับทักผมมานะครับห้าหมื่นบาทนะครับ
ว้า
ทักผมมาเลยนะครับ
เอ๊ะยังไงเขาพูดไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสื้อตัวนั้นด้วยดีกว่าค่ะ
โอ้ยก็จะไปจูบเนี่ยเพื่อไปเลยกันเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเขาขัดขัดขัดจูบไม่เสร็จแล้วมันหายบอกไม่เป็นไรไม่เสร็จ
อุ้ยแต่ตามจริงทางบ้านอยากได้รอย
ไม่
รอย
โอ้
ได้เลย
รอย
บ้าดิ
ของน้องปายแล้วต้องไปของน้องนุ๊กด้วย
ไม่บ้าดิเอามา
อ่ะ
แล้วว่า
จุกคู่จุกคู่
มันไม่มีที่แล้ว
มีตรงนี้ค่ะมีตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีอยู่
มีอ่ะมีมีมีเหลือนี่อ่ะ
ขอให้เป็นรางวัลที่พิเศษจริงๆอ่ะคือพิเศษแล้วก็พิเศษเข้าไปอีก
ได้เลย และสำคัญนะ
รอยจูบของพี่นุกและพี่ปายนะคะกับ
นี่นี่ทีมบิวทีมบิวทีมบิว
ใครอยากได้อย่าลืมนะคะโอนเลยนะคะนอปหนึ่งนะคะสามร้อยหกสิบสามบาทค่ะ
ใครคะจะเป็นผู้โชคดี
เราเหงาเราเหงา
มาครับ เราเหรอ
อ๋อนี่พี่เขาบอกว่าให้พี่นุกจุ๊บด้วยค่ะ
เราเหงา
อันทาก่อนค่ะ
ทาก่อน
ทาก่อนค่ะ
แล้วเอาคืนละค่ะ
มา
ตาเรา
อ่าทุกคน
ไม่ได้เอาคืนเอามือทานี้ด้วยเอา
เอาคืนละ
ดีดีได้ดี
มามาขอในเพจอย่าง
หลับตาครับ
อืม
เดียวเพราะว่าไลฟ์ตอบ
ถ้าปากเจอ
อืม
ช้ามาก
โอเค
ตอนนี้นะสวัสดีคนผู้ชมเราทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ท่านในเพจมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
มือไอ้ฟันเลย
เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ
เขา ในฟันคุณเลย
มึงก็เข้าไปในฟันกู
ขออีกเจ็ดร้อย
เลิศมากครับ
โอเค
ทุกท่าน
มาจ้ะ